นิยายวายเรื่องหัวใจมังกร ตอนที่สิบสี่หลังจากที่ซิ่วหมิงกลับไปชานยอนก็เดินมานั่งข้างๆแบ็คยอนที่นอนหลับก่อนจะเดินไปที่ห้องน้ำและเอาผ้าขนหนูผืนเล็กออกมาเพื่อเช็ดหน้าเช็ดตาให้คนที่นอนหลับชานยอนเห็นคราบน้ำตาของแบ็คยอนก็ได้แต่ถอนใจ คนคนนี้ผ่านอะไรมาบ้างนะชานยอนได้แต่คิดในใจแล้วผู้หญิงที่แบ็คยอนบอกว่าเกลียดล่ะเธอคนนั้นเป็นใครกันแน่นะทางด้านของอี้ชิงหลังจากที่อึ้งกับคำขอเป็นแฟนของคริสอี้ชิงก็ตอบคริสแทบจะทันที ผมคงยังตอบรับคริสตอนนี้ไม่ได้หรอกครับทำไมครับคริสเองก็ได้แต่มองหน้าอี้ชิงนิ่งคำพูดที่เอ่ยออกมาเบาหวิวผมขอเวลาหน่อยนะครับเรายังรู้จักกันได้ไม่นานและยังรู้จักกันได้ไม่ดีพออ ผมยังมีอีกหลายอย่างที่ยังทำไม่สำเร็จ และผมก็ยังไม่พร้อมเอาเป็นว่าถ้าถึงเวลานั้นผมจะถามคุณเองว่ายังจะอยากเป็นแฟนกับผมอีกหรือเปล่าอี้ชิงพูดก่อนจะยิ้มให้คริสในขณะที่คริสเองก็พอจะยิ้มออกเพราะคิดว่าให้ลองคบคบกันไปก่อน นี่จะตามอะไรหนักหนาเล่าเสียงของลู่ฮานดังขึ้นจนทำให้คริสกับอี้ชิงที่อยู่ข้างนอกยังอดตกใจไม่ได้เลยต้องรีบเดินตามเข้ามาดูในบ้านก็เห็นเซฮุนเดินตามแทบจะสิงลู่ฮานเลยก็ว่าได้ ก็คุณแฟนอยู่ที่ไหนฮุนก็อยู่ที่นั่นเซฮุนพูดพร้อมทำสายตาวิบวับส่งให้ลู่ฮานไอ้ฮุนแกทำแบบนี้กับเขาเป็นด้วยหรอวะแล้วถ้าจะตามคุณลู่ฮานขนาดนั้นกูว่าสิงเขาเลยก็ได้นะเทาที่เดินถือของตามหลังซูโฮเข้ามาพูดขึ้น ใครบอกว่าฉันจะเป็นแฟนนายฮะลู่ฮานตะโกนขึ้นทำเอาหลายคนสะดุ้งแต่เซฮุนหรือจะสะทกสะท้านฝันไปเถอะไม่มีทางก็ผมนี่ไงบอกอยู่ทุกวันอีกอย่างที่รักขอเขาเป็นแฟนก่อนด้วยนะ เฮ้อเอางี้นะถ้าไอ้แพนด้านั้นเป็นแฟนซูโฮได้เมื่อไหร่เมื่อนั้นฉันจะยอมเป็นที่รักของนายว่าไงลู่ฮานพูดพร้อมกับกอดอกมองหน้าเซฮุนที่รักเลือกเองนะงั้นผมตกลงเซฮุนพูดออกมาพร้อมรอยยิ้มที่มันดูแปลกๆสายตาที่บ่งบอกว่าคราวนี้ลู่ฮานได้พ่ายแพ้แล้ว เสี่ยวลู่ทำไมพนันแบบนั้นเล่าโถซูโฮเดินหน้าแดงเข้ามาเกาะแขนลู่ฮานพนันอะไรไม่ได้ดูเลยจริงๆนะเสี่ยวลู่อี้ชิงเองแม้จะรู้อะไรไม่มากแต่ก็พอจะมองอะไรออกอย่าบอกนะว่าลู่ฮานมองหน้าอี้ชิงก่อนจะมองหน้าซูโฮ จากนี้ผมคงต้องฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ พี่สะใภ้คนรอง เทาพูดพร้อมกับก้มหัวให้ในขณะที่ลู่ฮานตาเบิกโพรง สัญญาเป็นสัญญานะครับที่รักเซฮุนเดินมาตรงหน้าลู่ฮานก่อนจะยื่นหน้าเข้าไปหาด้วยรอยยิ้มต่างจากอีกคนที่งงเป็นไก่ตาแตก ปะ ไปคบกันตอนไหนวะเนี่ย ลู่ฮานตะโกนออกมาเมื่อตั้งสติได้ ย้อนไปในวันที่ลู่ฮานและซูโฮมาเกาหลี และไปที่ผับที่ซูโฮผมว่าพี่ลู่ฮานน่าจะเมามากแล้ว กลับกันเลยไหมครับ เทาหันไปถามซูโฮ งั้นเดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ซูโฮพูดเสร็จก็เดินออกไปเทาเองก็มองตามจนเซฮุนอดถามขึ้นไม่ได้ แล้วเมื่อไหร่แกจะบอกพี่เขาสักทีวะ กูยังไม่กล้าว่ะ ถ้าพี่เขาปฏิเสธกูกลัวทำใจไม่ได้ เขาพูดพร้อมกับถือแก้วสีอัมพันธ์ขึ้น พร้อมกระดกทีเดียวหมดแก้ว มันจะยากอะไรวะ ลู่ฮานลุกขึ้นมาจากอกของเซฮุนแล้วชี้นิ้วไปที่เทา แกก็แค่บอกว่าพี่ซูโฮผมชอบพี่ครับก็แค่นี้ ลู่ฮานพูดเสร็จก็เอาหัวมาพิงอกเซฮุนแบบเดิม แต่ตาจากที่จ้องเทากลับมองไปข้างหลังแล้วลอบยิ้มเซฮุนที่มองลู่ฮานอยู่ก็อดแปลกใจไม่ได้ เลยมองตามสายตาเซฮุนกำลังจะบอกเทา แต่ลู่ฮานรู้ทันเอามือปิดปากเซฮุน โซก่อน ว่าไงแกจะบอกชอบซูโฮของฉันปะเนี่ย ลู่ฮานยังพูดต่อ ใครบอกว่าผมชอบพี่ซูโฮ ซูโฮที่เดินจากการไปเข้าห้องน้ำออกมาก็ได้ยินบทสนทนาที่มีชื่อตัวเองเลยยืนฟัง ซูโฮเองจริงๆแล้วก็มีใจให้เทา แต่ด้วยความที่เทาอายุน้อยกว่าทำให้เขาเลือกที่จะเก็บมันเอาไว้ ยิ่งเมื่อกี้ที่เทาพูดมันทำให้ซูโฮหน้าชาทันทีน้ำตาค่อยๆเอ่อคลอ ผมไม่ได้ชอบพี่ซูโฮแต่ผมแอบรักเขามานานแล้วต่างหาก เทาพูดพร้อมกับยิ้มบางๆออกมา ลู่ฮานเองก็ยิ้มชอบใจก่อนนิ้วชี้ทั้งสองข้างทำท่ายึกยักใส่เทา ก่อนจะพูดขึ้น แล้วซูโฮล่ะ จะตอบไอ้แพนด้านี้ยังไง พอเทาได้ยินแบบนี้ก็สะดุ้งก่อนจะหันไปมองข้างหลังเทาตกใจหนักมากขนาดลุกขึ้นยืนตอรองอ พะพี่ซูโฮผม เทาไม่รู้จะพูดยังไงมือไม้ก็ไม่รู้ว่าจะวางไว้ที่ไหน คำพูดเมื่อกี้ที่เทาพูดพูดให้พี่ฟังอีกทีได้ไหม ซูโฮเองเดินมาข้างหน้าเทาพร้อมกับจ้องตา ผมไม่ได้ชอบพี่ซูโฮแต่ผมแอบรักพี่มานานแล้วต่างหาก เทาเองค่อยๆพูดแต่เสียงก็แอบสั่นเพราะกลัวว่าซูโฮจะปฏิเสธตัวเอง ตั้งแต่เมื่อไหร่ซูโฮแกล้งทำเสียงนิ่งๆตั้งแต่ผมเจอพี่ครั้งแรก แล้วอยู่ด้วยกันที่จีนตั้งนานทำไมไม่พูด ผมกลัวพี่จะปฏิเสธผมเพราะผมเด็กกว่าพี่ผมกลัวว่าพี่จะไม่อยากมาเจอผมอีกกลัวว่าพี่จะเกลียดผมเทาพูดออกมาพร้อมกับรอยยิ้มเศร้าเศร้าในเมื่อพี่ซูโฮรู้แล้วเทาเองก็จะยอมรับชะตาหากพี่ซูโฮจะเกลียดเขา เขาก็จะยอมเพราะอย่างน้อยเขาเองก็ได้พูดออกไป ซูโฮเองพอได้ยินจากปากเทาก็ยิ้มกว้างออกมาก่อนจะเข้าไปกอดเทาทำเอาเทาอึ้งกับปฏิกิริยาของซูโฮเด็กบ้าทำไมไม่บอกเร็วกว่านี้นะ พะพี่ซูโฮซูโฮคลายกอดก่อนจะมองหน้าเทาพร้อมกับยิ้มที่มีน้ำตาคอลออถ้าบอกกันตั้งแต่แรกพี่ก็คงเป็นแฟนเราไปนานแล้วแทนที่จะติดต่อมาหาพี่บ้างก็ไม่เคยนายมันใช้ไม่ได้จริงๆถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าพี่ก็ชอบผมเหมือนกันใช่ไหมเทาถามพร้อมกับยิ้มขึ้นมาถ้าพูดขนาดนี้ยังไม่เข้าใจเราก็เด็กเกินไปแล้วเทา หลังจากนั้นทั้งเทาและซูโฮก็กอดกันหลังจากที่เทากับซูโฮเล่าให้ฟังลู่ฮานก็ได้แต่อ้าปากพะงาบพะงาบเพราะตัวเองเป็นพ่อสื่อเองแท้ๆแต่กลับจำไม่ได้ ในใจก็อยากจะตบปากตัวเองหลายๆรออบอว่าไงครับเซฮุนเอาหน้ายื่นเข้าไปหาลู่ฮานฉันถามนายอย่างหนึ่งดิลู่ฮานเงยหน้ามองเซฮุนด้วยสายตาที่จริงจังและตัดสินใจจะถามตรงๆครับว่ามา นายชอบฉันหรือเปล่าลู่ฮานตัดสินใจจะถามตรงๆกับเซฮุนเพราะการที่ลู่ฮานจะคบใครสักคนมันไม่ง่ายงั้นผมขอพูดอะไรกับลู่ฮานก่อนดีกว่าเซฮุนใช้คำพูดที่เปลี่ยนไปทำให้คริสและเทารู้ทันทีว่าเซฮุนเข้าสู่โหมดจริงจัง ผมเคยผ่านผู้หญิงมาเยอะอาจจะทำให้มีคนเข้ามาวุ่นวายกับลู่ฮานเหมือนที่พี่อี้ชิงเจอผมบอกไม่ได้ว่าจะมากหรือน้อยแต่ผมไม่เคยจริงจังกับใครเซฮุนพูดเสร็จก็มองไปที่คริสและเทา ทั้งสองคนก็พยักหน้ารับว่ามันคือเรื่องจริงทำเอาลู่ฮานหน้าเสียเพราะคิดว่าเซฮุนอาจจะคิดเล่นๆกับตัวเขาก็ได้แต่คำพูดต่อมาก็ทำเอาลู่ฮานน้ำตาคอลออแต่กับลู่ฮานผมไม่ได้คิดเล่นๆไม่อย่างนั้นผมจะไม่มาเดินตามไม่มาหาแทบทุกวันแบบนี้เพราะคนอย่างผมตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเข้าหาใครก่อนสักคนมีแค่ลู่ฮานคนเดียวที่ผมทำแบบนี้ถ้าลู่ฮานไม่เชื่อถามเฮียคริสกับไอ้เทาก็ได้ลู่ฮานหันไปมองหน้าคริสกับเทาทั้งสองคนก็พยักหน้ารับว่าจริง คราวนี้ลู่ฮานเชื่อผมได้ไหมว่าผมจริงใจกับคุณเซฮุนมองตาลู่ฮานนิ่งก่อนจะยิ้มกว้างออกมาเพราะลู่ฮานนั้นยิ้มรับออกมาก่อนจะเข้าไปกอดเซฮุน เฮ้อลู่ฮานคนแมนไม่แมนซะแล้วอี้ชิงพูดขึ้นทำเอาทุกคนหัวเราะชอบใจขณะที่ลู่ฮานผละออกจากเซฮุนก็ก้มหน้าอายหมดแล้วความแมนที่สั่งสมมากลายเป็นลู่ฮานกวางน้อยไปซะแล้ว ขอบคุณที่รับฟังโปรดติดตามตอนต่อไป